หลังจากพระเอกตลอดกาลคุณสรพงศ์ ชาตรีนะครับเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในวัย เจ็ดสิบสาม ปีครับย้อนกลับไปคือเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัว เพื่อนในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับเป็นอย่างมากครับก่อนหน้านี้นะฮะคุณดวงเดือน จิไธสงค์นะครับภรรยาของคุณอาสรพงศ์เนี่ยนะครับได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ถึงกำหนดการเคลื่อนร่างของคุณอาสรพงศ์จากวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ไปจังหวัดนครราชสีมา โดยคุณดวงเดือนนะครับได้มีการเขียนข้อความระบุไว้ว่า ขอเชิญร่วมพิธีเคลื่อนสรีระพี่เอก สรพงศ์ ชาตรี กลับสู่อุทยานมหาวิหารวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายนนี้ หนูจะพาพี่เอกกลับบ้านกลับวิหารไปอยู่กับหลวงปู่โตนะคะ ไปอยู่กับพื้นแผ่นดินที่พี่เอกรักผูกพันอุทิศทั้งชีวิตทั้งจิตวิญญาณเพื่องานอันยิ่งใหญ่ถวายหลวงปู่ถวายพระพุทธศาสนาจากพื้นนาที่รกร้างกลายมาเป็นอุทยานลานบุญมหาวิหารอันวิจิตรงดงาม แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณดวงเดือนเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตานะครับกับสื่อมวลชนก่อนนะครับว่ามีการขอไปนะครับได้มาเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับก่อนมีการเคลื่อนย้ายร่างคุณอาสรพงศ์นะครับว่าจะพาคุณอาสรพงศ์เนี่ยกลับบ้านไปอยู่ในสถานที่ที่เขารักเพราะเป็นที่ที่ดีที่สุดและพระผู้ใหญ่ให้ความเมตตาจนได้มีการปรึกษาว่าอยากพาสรพงศ์กลับบ้าน ซึ่งก่อนหน้านี้สรพงศ์ได้พูดตลอดว่าคิดถึงแต่ยังไม่มีโอกาสได้กลับไปแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องทำให้เขาแล้ว ด้านทางสถานที่ได้มีการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วและจะมีการบำเพ็ญกุศลไปเรื่อยๆจนกว่าที่สมเด็จพระเทพจะโปรดเกล้าลงมาว่าเมื่อไหร่ ส่วนวันนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งได้มีการทำบุญบำเพ็ญกุศลให้สรพงศ์ก่อนที่เวลา เก้าโมงยี่สิบ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจะมาทำพิธีเคลื่อนย้ายร่างให้ซึ่งคาดว่าจะไปถึงโคราชประมาณบ่ายโมงและพิธีบำเพ็ญกุศลจะสวดอภิธรรมต่อไป และเมื่อถามถึงความคิดถึงครับ คุณดวงเดือนเผยว่า สามสิบ กว่าปีแล้วนะ ที่ใช้ชีวิตร่วมกันคนในวงการจะเห็นว่าเราทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตอนนี้เหมือนขาดคนใดคนหนึ่งในชีวิตแต่ด้านจิตใจคงต้องใช้เวลา พร้อมเผยว่าทั้งที่ร่างกายป่วยแต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งทุกครั้ง และทุกครั้งที่ถามว่าปวดตรงไหนไม่เคยมีคำว่าปวดและเขาจะสวดมนต์ทุกวันอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่เคยแสดงอาการให้เรารับรู้เลย ขอบคุณพี่เอกที่ทำให้เรามีตัวตน ที่พาเราสร้างบุญกุศลเป็นสิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปเพราะเขาจะพูดเสมอว่าเป็นสิ่งเดียวที่ใครแย่งจากเราไปไม่ได้ขอบคุณพี่เอกและเชื่อว่าพี่เอกไปสบายไปอยู่ในที่ที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งที่จะละสังขารไปอยู่ได้ก็รักพี่เอกมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเราที่ Entertainment Day นะฮะผ่านช่อง True Inside ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีช่องทาง YouTube ด้วย ก็มีวิดีโอต่างๆเนี่ยอีกมากมายให้ได้อัปเดตกันที่ True Inside ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันครับ